คุณเป็นคนที่ไม่อยากพูดไม่อยากคิดเรื่องเงินเลยหรือเปล่าถ้าใช่คุณอาจจะมีนิสัยการเงินแบบนี้ค่ะ ไม่อยากพูดไม่อยากคิดเรื่องเงินเลยเพราะมองว่าคนที่พูดที่คิดมัวแต่สนใจเรื่องเงินเนี่ยเป็นคนที่โลภหรือว่าอาจจะเป็นคนไม่ดีในสายตาของคุณถ้าเป็นแบบนั้นคุณอาจจะต้องปรับ mindset นิดนึงค่ะเพราะว่าคนกลุ่มนี้จะมีหลุมพรางสำคัญคือเป็นคนที่ไม่วางแผนแล้วก็ไม่ค่อยคิดถึงอนาคตสักเท่าไหร่เพราะเขาไม่ค่อยจะสนใจตัวเลขในบัญชีเงินเข้าเงินออกมากน้อยแค่ไหนมีเงินเพียงพอสำหรับใช้ในวัยเกษียณหรือแม้แต่ในเวลาที่ฉุกเฉินหรือเปล่าคนกลุ่มนี้จะไม่สนใจเลยเพราะเขามองว่าถ้าพูดเรื่องเงินถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นเรื่องต้องห้ามค่ะถ้าอยากจะทำให้การเงินดีขึ้นต้องรู้ inflow กับ outflow ของตัวเองนะคะเงินเราไหลเข้ามาจากทางไหนเท่าไหร่บ้างไหลออกไปกับอะไรมากน้อยแค่ไหนเราจะได้เริ่มต้นจัดการเงินได้ถูกเงินไม่ใช่เรื่องไม่ดีแต่เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็จำเป็นโดยเฉพาะกับอนาคตของตัวเรานะคะ